ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉาเปิดหนังสือไปที่หน้า189สันนิษฐานชิวหาจะเกิดก็เป็นกามภูมิ สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่คานาจะไม่เกิด ไปดูเป็นกามกามนิคานาจะเกิดก็ไม่มีองค์ธรรม ไม่มีองค์ธรรมที่คานาจะไม่เกิด เรียกว่าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบ ก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียว ตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น ถ้าเราสังเกต อย่างคู่ที่ผ่านมาในอนุปุคานาชิวหา กับคู่นี้ปฏิปุชิวหาคานา จะอามันตาเหมือนกัน ก็ดูที่ องค์ธรรมของสันนิษฐานองค์ธรรมเดียวกัน ทำให้เรารู้ได้ว่าชิวหากับคานาเนี่ยเกิดที่กาม เหมือนกันเท่ากัน ถ้าองค์ธรรมของสันนิษฐานและ สังสยะเท่ากันเหมือนกันแบบนี้เนี่ยอามันตาทุกคู่นะ อย่างที่เคยบอกคำย่อๆสั้นๆสำหรับวิสัชนาอามันตาหรือที่มาของวิสัชนาว่าอามันตาไว้ว่า สัน จะน้อยหรือเท่าเราก็อามันตา สันก็คือสันนิษฐาน จะน้อยหรือเท่า หรือเท่าจะน้อยหรือเท่ากับสังสยะนั่นเอง เราก็จะอามันตาไปทุกคู่ หมายความว่าถ้าองค์ธรรมของสันนิษฐาน น้อยกว่าองค์ธรรมของสังสยะก็ดี เท่ากับองค์ธรรมของสังสยะก็ดีเราจะตอบว่าอามันตาทุกคู่ อย่างเช่นคู่นี้เนี่ยเท่ากันนะ สันนิษฐานองค์ธรรมเท่ากับสังสยะ ก็เลยอามันตา กามสองขาไปกามซ้ำ อย่างที่ได้บอกไปแล้วที่ต้องมีคำว่าและจะเกิดในกามภูมิอีกเนี่ยและจะเกิดในกามภูมิอีกเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าโจทย์เขากำชับมาว่า จะต้องไปเกิดในภพภูมิที่มีชิวหาและคานาเกิดได้ดังนั้นจึงต้องไปกามเท่านั้น ปัจจุบันก็เป็นกามอยู่แล้วภพภูมิต่อไปในอนาคตก็เป็นกามอีกอย่างนี้ เรียกว่าซ้ำภูมิจากกามไปกามกามสองขาไปกามซ้ำ บุคคลจึงได้แก่ปุสี่ผลเสกขาบุคคลเบื้องต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและชิวหายตนะคานายตนะจะเกิดในกามภูมิอีกกับกามภูมิ11เราจะมาอ่านไปพร้อมๆกัน ยัสสะวาปนายัตถะชิวหายตนังอุปัชชิสติตัสสะตัตถะฆานายตนังอุปัชชิสติติ หรือว่าชิวหายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ฆานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันทยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลสี่กับบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และชิวหายตนะฆานายตนะจะเกิดในกามภูมิอีกกับกามภูมิ11